สวัสดีค่ะพี่น้อง ทักทายจากเจนีวาบ้านมาดามแจ๋วเด้อค่ะเด้อ มื้อนี้มาดามแจ๋วกับสิพาพี่น้อง เข้าป่าคือเก่าค่ะ พี่น้องตามมาค่ะไปออกกำลังกายไปเบิ่งว่าเฮาสิได้หยังบ่พี่น้องเนาะไปเบิ่งผลหมากรากไม้มันสุกเบิดแล้วบ่พี่น้องเนาะตั้งความตั้งใจสิมาเก็บบักพรุนไปตำพี่น้องก่อนมันสิสุกเบิดเนาะค่ะเนาะอยากกินตำบักย่อมมื้อนี้เอาใส่บักพรุนแทนเนาะคนอยู่ต่างแดนก็ได้พี่น้องเอาตามมาค่ะมาเบิ่งกันว่ายังสิมีบ่เนาะค่ะเนาะ พี่น้องข่อยอ่อนซ่อนบักเชอรี่ป่าค่ะยังดกเลยเด้อค่ะเด้อ แดงอยู่ค่ะอีกจักหน่อยก็สิสุกแล้ว เดี๋ยวอีกจักอาทิตย์หนึ่งมาดามแจ๋วสิมาเก็บมันเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ หน่วยบ่ใหญ่คือบักเชอรี่บ้านเด้อค่ะบ่หวานซ้ำค่ะเนื้อก็บ่หลายซ้ำแต่ว่าก็กินได้พี่น้อง ค่ะสำหรับคนมาเก็บมาเข้าป่าเนาะผลไม้หน้านี้ก็กำลังสุก เต็มค่ะพี่น้องเบิ่งค่ะ สุดยอดเลยค่ะ นี่พี่น้องบักเชอรี่เนาะค่ะเนาะเชอรี่แต่ว่าเป็นเชอรี่ป่าเด้อพี่น้องเด้อ หน่วยน้อยๆเด้อค่ะเด้อ อันนี้นกหนูปูปีกก็มากินหลายๆเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าคนก็เก็บกินได้เด้อพี่น้องพุ่นน่ะ อยู่งาสูงๆเห็นบ่พวกเจ้า ซูมให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะ เห็นบ่คะ มันเป็นบักเชอรี่เด้อพี่น้องเด้อ เก็บกินได้ค่ะพี่น้องแต่ว่าก็เนื้อบ่ค่อยหลายเนาะก็คือจั่งบักแงวบักอีหยังป่านี่ล่ะพี่น้องกำลังสุกเต็มต้นเลยค่ะ พี่น้อง เชอรี่ก็สุกแล้วเด้อค่ะ เต็มต้นเนาะค่ะเนาะ เห็นบ่คะ ทั้งหัวมาดามแจ๋วนี่เอง แต่ว่าสูงก็สิเก็บยากเลยจักหน่อยเนาะค่ะเนาะ ค่ะพี่น้องก็เป็นเชอรี่ป่าค่ะพี่น้อง ค่ะ สะท้อนแดดบ่พี่น้อง สุกเต็มต้นหนึ่งบัดตานี่ข่อย เก็บก่อนนะหยาดนกหยาดหนูกินก่อนนะ <laughs> หน่วยบ่ใหญ่เด้อพี่น้องหน่วยน้อยๆแต่ว่ามันก็หวานค่ะพี่น้องบ่คือเขาขายในตลาดเด้ค่ะ แต่ว่าก็หวานหวานเต็มเลยค่ะดกๆพุ่นน่ะพี่น้องทั้งหัวมาดามแจ๋วในแห้งหลาย แดงเป็นซ้ำๆอยู่ค่ะ กล้องก็ไปเร็วนะจักหน่อยมาดามแจ๋วถือมือเดียวเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ เอามาเก็บนำกันว่าตานี้พี่น้อง บักพรุนพี่น้อง เก็บค่ะ เก็บไปตำก่อนมันสิสุกเนาะพี่น้องเนาะ ค่ะต้นนี้ดกดกพี่น้อง นี่ค่ะ เก็บค่ะมือมาดามแจ๋วก็แดงๆ เก็บบักเชอรี่มันก็เลยแดงๆค่ะพี่น้อง เบิ่งค่ะต้นนี้โอ้ยดกอีหลีพี่น้อง นี่ค่ะ เอาเก็บไปตำพี่น้องซ้ำนี่ล่ะกำลังพอตำค่ะ เอาไว้อีกจักนี่จักเดือนหนึ่งนี่สุกแล้วพี่น้อง เอาเก็บพี่น้อง นี่ค่ะโอ้ย ถือกล่องมือเดียว เอามาเก็บซอยกันพี่น้องนี่เบิ่งค่ะ ดกแห้งค่ะ เก็บไปตำแทนบักย่อมเด้อพี่น้องเด้อ เนี่ยกับปะนั่นบัดตานี่ นี่ค่ะ หน่วยใหญ่ๆเลย นี่ก็เป็นลูกคุณโนปลาเด้อพี่น้องเด้อ ฝรั่งเขาเอาไว้เฮ็ดแยม แต่ว่ามาดามแจ๋วสิเก็บไปตำแทนบักยมเด้อพี่น้องเด้อ เบิ่งค่ะ นี่ค่ะ ดกดก เอา เฮาบ่กินแยมเนาะพี่น้อง เฮาบ่กินอาหารเช้า เฮาสิเฮ็ดเป็นอาหาร อันนี้เนาะ เป็นอาหารคาว <laughs> อันนี้ก็ดกแฮงพี่น้องเบิ่งค่ะ เห็นบ่คะ นี่หน่วยเพิ่นทั้งนั้นเลยค่ะ สีเขียวๆเด้อพี่น้องเด้อ ค่ะพี่น้องมาเก็บซอยกันเด้อค่ะเด้อ งามๆนี่ค่ะพี่น้อง เห็นบ่คะ ดกๆงามๆ เฮาก็เลือกเอาแต่หน่วยใหญ่ๆแม่นๆมันเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะพี่น้อง เห็นดีบ่คะ มาเก็บซอยกัน เอาพอได้ไปตำพี่น้องจ้ามื้อนี้ เบิ่งค่ะ นี่ ดกให้ นี่ค่ะพี่น้อง เบิ่งกิ่งนี่พี่น้อง เบิ่งกิ่งนี่พี่น้อง โอ้ย ยังดก ออนซอน หม่องนี้ก็สิอยู่ใกล้ถนนหนทางแน่พี่น้องเนาะค่ะ ก็สิได้ยินเสียงคนปั่นจักรยงจักรยานนี่เนาะค่ะ มื้อนี้ก็ 28 องศาเด้อพี่น้อง อย่างฮ้อนเลยค่ะ เห็นบ่คะ เก็บเอา เอาไปตำกินกับน้องที่ทำงานเนาะพี่น้องเนาะ นี่ค่ะ หน่วยบ่ใหญ่ค่ะ บ่ทันใหญ่ปานใด เห็นบ่คะ นี่หน่วย กองลงมาให้พี่น้องเบิ่งเนาะค่ะเนาะ เก็บตอบตอบตอบเอา อีกหลายพี่น้องจ้ะ เบิ่งค่ะ นี่หน่วยเป็นซ้อนๆอยู่ค่ะ เห็นบ่คะ เก็บก่อน เอาจักครกนึงนี่ล่ะ หม่องนี้ก็สิเสียงดังในจักหน่อยมื้อเนาะ มื้อนี้พี่น้อง เพราะว่ามีเด็กน้อยมา เป็นวันหยุดโรงเรียนเด็กน้อยเนาะค่ะ เขาก็สิมาเล่นน้ำ ข้างล่างลงไปนี่มันก็สิเป็นลำคลองพี่น้อง ลำธารค่ะ ลำธารธรรมชาติ เด็กน้อยฝรั่งก็มักธรรมชาติ พ่อแม่เขาเจ้าสอนให้มักธรรมชาติเนาะค่ะเนาะ ก็เลยมาเล่นน้ำกัน เสียงดังในจักหน่อยพี่น้อง นี่ค่ะ โอ้ พี่น้องบ่เห็นนำดอก เก็บให้พวกเจ้าเบิ่งเด้อค่ะเด้อ พุ่นน่ะ ดกคือหยังพี่น้อง เบิ่งค่ะ ลากมาให้เบิ่งนำกัน อุ้ย หักซ้ำ ทำลายกิ่งเขาเจ้าแล้วล่ะพี่น้อง ข่อย นี่ นี่ อย่างดกพี่น้องค่ะ เอามาเก็บซอยกันบัดตานี้ อุ้ย เบิ่ง โอ้ ได้หลายแล้ว หลายกว่าครกพุ่น เอาอีกจักกำมือหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ หลายแฮง หลายแฮง นี่พี่น้อง เบิ่งค่ะ นี่ค่ะ ดกอีหลี ไปตำกินแก้ง่วงพี่น้อง เบิ่งค่ะ สวยงามเลย เบิ่งลูกเพิ่น กำลังเป็นตาตำ ส่ำหน่วยบักกอกพอดี พี่น้อง หลายแฮงหลายแฮง เอามาเก็บซอยกันบัดตานี้ แย้มเยิ้มเขาก็บ่กินดอกเขาสิเอาตอนนี้ล่ะ ตอนที่มันบ่แย้มนี่ล่ะเบิ่งพี่น้องเบิ่งหน่วยเพิ่นค่ะ กองมาให้พี่น้องเบิ่ง บ่มีหม่องตั้งกล้องมาดามแจ๋วเอากล้องตั้งไว้เทิงงามันเด้อพี่น้องเด้อนี่ ตั้งไว้เทิงงาเพิ่นก็โน้มมาให้พี่น้องเบิ่งแบบนี้ค่ะพี่น้องเบิ่งค่ะเบิ่งนี่หน่วยเพิ่นค่ะ อ่ะ ไปตำจักครกเนาะแต่คือบ้านเฮาเด้คนหลายๆเนาะตำกินกัน ตำกันกินกันเป็นหมู่กันกินหลายๆคนเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ บ่ค่ะ นี่หน่วยเพิ่นแม่นเบิดค่ะพี่น้อง ดกค่ะดก ตำขาข่อย อ้อ พอแล้วล่ะบัดตานี้ เอาหลายๆเอาไปให้มันสุกเนาะ ไปพี่น้องไป ไปย่างต่อบัดตาย่างต่อ โอ้ยหลายขออันซ้อน ค่ะเสียงดังๆนี่ก็เด็กน้อยซุ่มนี่เด้อพี่น้องเด้อ เล่นน้ำค่ะ อันนี้ก็เป็นสะพานใหม่ค่ะ สวยงามคนมาเล่นน้ำหลายพี่น้องมันร่มเย็นเนาะผู้ใดผู้ใดก็อยากเข้าแต่ป่าเนาะค่ะพี่น้องเนาะ อากาศดีค่ะเบิ่งพี่น้องนี่ก็คือดอกบักแบล็คเบอร์รี่เนาะค่ะขึ้นเองตามธรรมชาติเด้อพี่น้องเด้อ อีกจักหน่อยก็สิได้เก็บกันอีกแล้วพี่น้อง แบล็คเบอร์รี่บักหน่วยดำๆนะพี่น้องขึ้นนำข้างป่าข้างหยังเนาะค่ะกำลังเป็นดอกเต็มกำลังเป็นหน่วยหน่อยพี่น้องจ๋า นี่ค่ะ เดี๋ยวก็สิได้เก็บแล้วอีกจัก2 เดือน3 เดือนเนาะพี่น้องเนาะ หลายค่ะพี่น้องเบิ่งเป็นเต็มป่าเลยเด้อค่ะเด้อ นี่แม่นเบิดค่ะ ค่ะพี่น้องจ๋ามื้อนี้มาดามแจ๋วก็ย่างไปเก็บบัก เชอรี่มาเนาะค่ะบนต้นมันเก็บยากพี่น้องเก็บหน่วยมันกว่าสิได้แต่ละหน่วยเนาะก็เลยมานั่ง เอาออกจากกิ่งมันเนาะพี่น้องเนาะเก็บเข้าถุงมื้อนี้ก็ได้หลายเติบอยู่พี่น้องค่ะ นี่ค่ะเก็บไปแน่แล้วเนาะค่ะเนาะเห็นบ่ค่ะนี่ หน่วยมันก็เป็นเซิมๆอยู่บักเชอรี่น้อยเด้อพี่น้องบักเชอรี่ป่าเนาะค่ะบ่แม่นบักเชอรี่อยู่ที่ตามที่เราเห็นในร้านอาหารเนาะพี่น้องเนาะร้านบ่แม่นร้านอาหารร้านขายของเนาะบ่แบบบ่แม่นหน่วยใหญ่ๆแบบเราเห็นในซุปเปอร์มาร์เก็ตพี่น้อง อันนี้เป็นบักเชอรี่ป่าที่แบบว่ามันขึ้นเองตามธรรมชาติ หน่วยก็สิน้อยๆนะคะพี่น้องหน่วยประมาณนี้เนาะค่ะเนาะนี่ค่ะ ก็เก็บค่ะพี่น้องค่ะเพราะว่ามาดามแจ๋วเป็นคนมาเก็บเนาะค่ะอันนี้ก็ได้ถุงบักใหญ่หนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ นี่ค่ะ ได้ถุงบักใหญ่หนึ่ง กับคนมาเก็บเนาะไปพ้อก็ออนซอนก็อยากเก็บพี่น้อง นี่แหละค่ะพี่น้อง เอามาฝากพี่ฝากน้องเนาะค่ะเนาะคิดฮอดเก็บบักสมัยเก็บบักตองแหล่งสมัยก่อนตอนอยู่บ้านนอกบ้านนาเฮาเนาะค่ะเนาะพี่น้อง ข่อยก็ มาเก็บข่อยก็เลยมาเก็บนี่แหละค่ะพี่น้องเบิ่งค่ะงามๆเลยค่ะ อันนี้ก็บักพุ่นค่ะพี่น้องบักพุ่นโนที่มาดามแจ๋วเก็บเนาะค่ะเนาะได้หลายอยู่พี่น้องได้2-3เท่านี่ล่ะปนกันไปเนาะค่ะนี่ค่ะพี่น้องถุงบักใหญ่นี่ค่ะ ไปบัดตานี้สิได้ลาพี่น้องเมื่อแล้วค่ะสิพอเวลาเข้างานแล้วค่ะจังไดก็ ฝากคลิปมาดามแจ๋วไปในเด้อพี่น้องเด้อช่วงนี้ก็สีนี่ล่ะค่ะบ่มีหยังดอกก็ ชมธรรมชาตินำกันไปเนาะค่ะธรรมชาติงามๆของสวิตเซอร์แลนด์ค่ะเพราะว่าช่วงนี้ก็เป็นรอยต่อเห็ดกับรอยต่อที่ฝนบ่ทันตกดีเห็ดก็บ่ทันออกบ่ทันมีคลิปหยังให้เบิ่งเนาะค่ะเก็บผักเก็บหญ้ากะเฒ่าเบิดแล้วค่ะทางสวิตมันก็สิขึ้นก่อนประเทศอื่นเนาะค่ะเนาะประเทศอื่นเพิ่นเฮาแต่เซาหนาวประเทศสวิตเซาหนาวมาเป็นเดือนแหละพี่น้องจ้าค่ะ สำหรับวันนี้มาดามแจ๋วก็ลาไปก่อนค่ะแต่เว้ามันสิบ่ทันเข้างานพี่น้องจ้าพ้อกันคลิปหน้าค่ะพี่น้องจ้าสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ ตำลูกพรุนพี่น้องเบิ่งค่ะ นี่ตำพุนโน่เด้อค่ะเด้อตำพุนโน่ปลาพี่น้องใส่กุ้งแซ่บๆค่ะ